อองตวนปินโตประกาศติดโควิด สิบเก้า เผยไทม์ไลน์พบไปร่วมงานวันเกิดไทม์ไทย เรียกว่ายังคงระบาดอย่างต่อเนื่องสำหรับโควิด สิบเก้า ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน และคนบันเทิง ดาราศิลปินเริ่มมีการติดเชื้อมากขึ้น และล่าสุดหนุ่มหล่อมากความสามารถ อองตวนปินโต ได้ออกมาประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกราย โดยเจ้าตัวนั้นได้อัดคลิปลงใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมบอกว่าตนติดโควิด สิบเก้า หลังไปตรวจที่โรงพยาบาล โดยมีรายละเอียดว่าตนมีอาการปวดเมื่อยนิดหน่อย แต่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับโควิดไหม เพราะปกติจะออกกำลังกายหนัก จะรู้สึกว่าปวดเมื่อย ก็เลยแบบเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่ก็รู้สึกว่าเสียงไม่มี แต่ไม่ได้เจ็บคอ แค่รู้สึกว่าเสียงไม่มี ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหม หรือเพราะว่าวันๆพูดมาก ผมคุยเยอะ บางทีเสียงก็แหบเป็นเรื่องปกติ โดยปกติแล้วประมาณทุกๆสองวันจะตรวจ เอ ที เค ที่ห้อง เมื่อวานนี้ก็เลยตรวจ เอ ที เค ครั้งแรกสองขีด เป็นโควิด รอไปประมาณสามชั่วโมง ตรวจอีกรอบหนึ่ง ขีดเดียว รอบที่สองขีดเดียว ก็คือไม่เป็น ก็เลยรอไปอีกประมาณชั่วโมงกว่า ตรวจอีกรอบหนึ่ง ตรวจ เอ ที เค นะ อีกรอบหนึ่ง ก็ไม่เป็น ขีดเดียว สรุปผมเป็นหรือเปล่าเนี่ย เป็นหรือไม่เป็นไม่รู้ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ขับรถไปที่โรงพยาบาลสมิติเวช ซึ่งวันนี้ผลตรวจออกมาแล้วว่าติดโควิด สิบเก้า ผมได้แจ้งเพื่อนพี่น้องทุกคนที่ผมได้เจอในไทม์ไลน์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งณตอนนี้ทุกคนก็ได้ตรวจกันหมด แล้วก็ยังไม่มีใครติด ต้องขอประทานโทษทุกๆคน ทุกๆร้าน และกิจการต่างๆ ที่ได้รับการเดือดร้อนเพราะผมนะครับ ยังไงทีมข่าวบันเทิงดาราเดลี่ ขอส่งกำลังใจให้กับหนุ่มอองตวนอีกครั้ง
วันนี้ผมได้รับ ผลตรวจจากโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ พบเจอเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ผมเป็นโควิดนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับ แล้วก็ จะแจ้งไทม์ไลน์ให้ทราบนะครับ ว่าผมไปไหนมาบ้าง แต่ว่าผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อวานนี้มีอาการ ปวดเมื่อยนิดหน่อย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับโควิดไหม เพราะปกติแล้วผมออกกำลังกายหนักก็จะรู้สึกปวดเมื่อย ก็เลยแบบ เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่ก็แค่รู้สึกว่า เนี่ยเสียงไม่มี แต่ไม่ได้เจ็บคอนะ แค่รู้สึกว่าเสียงไม่มี เมื่อวานนี้ก็เลยตรวจ เอ ที เค ครั้งแรก สองขีด ก็เลย อ้าว เป็นโควิด รอไปประมาณ สาม ชั่วโมง ตรวจอีกรอบนึง อ่า ขีดเดียว รอบที่สอง ขีดเดียว ก็คือไม่เป็น ก็เลยรอไปอีกประมาณเนี่ย อีกประมาณชั่วโมงกว่า ตรวจอีกรอบนึง ตรวจ เอ ที เค นะ อีกรอบนึง ก็ไม่เป็น ขีดเดียว สรุปผมเป็นหรือเปล่าเนี่ย เป็นหรือไม่เป็น ไม่รู้ ก็เลย ก็เลยตัดสินใจนะครับ ขับรถไปที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ วันนี้ก็โรงพยาบาลโทรมานะครับ ซึ่ง ซึ่งเมื่อวานก็พบเจอคุณหมอด้วยนะครับ แล้ววันนี้โรงพยาบาลโทรมา แล้วคุณหมอก็บอกว่าสรุปว่า detected I got it ก็คือได้ <laughs> พบเจอเชื้อโควิด แต่คุณหมอบอกว่าพบเจอน้อยมาก ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นมาจากไหน ก็ ก็ดูตามไทม์ไลน์แล้วกันว่าผมไปไหนมาไหนบ้างนะครับ ก็ขอประทานโทษนะครับ สำหรับทุกคนที่จะต้องได้รับการเดือดร้อนนะครับ อ่า เพราะผม แล้วก็พวกร้านต่างๆที่ผมได้ไปที่ต้องได้รับ ผลกระทบต่างๆนะครับก็ขอโทษนะครับแล้วก็ผลตรวจ เอ ที เค นี่ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะผมว่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงสามครั้ง เป็นครั้งเดียวอีกสองครั้งไม่เป็นนะครับก็ถ้าให้ปลอดภัยที่สุดก็ไปตรวจ พี ซี อาร์ นะครับไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ